สวัสดีครับลูกค้าชัยสิริแทรกเตอร์ทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ
อันนี้นะครับชัยสิริแทรกเตอร์บิ้วใหม่ 100% 6600 T3 ตัวเต็มตรงรุ่นเกียร์กลาง 8x2 เครื่องเกียร์ท้ายเต็มหมดอุปกรณ์ครบดันหน้าผานหลัง พร้อมการรับประกันจากชัยสิริแทรกเตอร์นะครับฟรีค่าแรงฟรีค่าอะไหล่ฟรีค่าจัดส่งฟรีค่าดูแลทุกอย่างแต่วันนี้เป็นยังไงมาดูกันครับ
มาทุกคนมาดู ผานหลังนะครับติดมาเป็นผาน7นะครับใบ cmt หล่อๆแบบนี้เลย ท้ายเต็มๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับไม่มีแตกหักไม่มีจัดการในนะอันนี้ใหม่ๆหมดเลยนะครับทุกท่านมาดูได้ นี่นะครับทุกคนดันหน้าครับ ดันหน้าครับ อันนี้ทำใหม่หมดนะครับแต่ว่าที่เห็นริ้วรอยเนี่ยคือผมเนี่ยให้ช่างนะครับไป test รถที่ไร่ที่สวนให้ลูกค้าก่อนที่จะนำมาขายนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าบิ้วใหม่ของเราเนี่ยใช้งานได้ครบทุกระบบใหม่หมด ไม่มีปัญหาแน่นอน บอกที่เห็นตรงนี้นะครับทุกคนอันนี้ผมเอามาใส่มาให้ลองดูก่อนเฉยๆนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจเนี่ยก็พอมาดูปุ๊บจะได้กระบอกใหม่ไปนะกระบอกใหม่จากการใหม่ให้หมดเรียบร้อย สีใหม่ๆกิ๊บๆอย่างนี้เลยครับ เอาไปวางกันที่บ้านไม่อายใครแน่นอนครับบอกเลยหล่อๆเลยนี่ครับดูครับ กระบอกด้านหน้าที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวจัดการให้นะครับอันนี้เอามาใส่ให้ดูก่อนเฉยๆนะครับแต่ว่าที่ได้เนี่ยจะเป็นของใหม่ นี่ครับ ดูได้เลยครับดูได้เลยครับ อดีตเก่านอกครับคันนี้ เรามาจัดการใหม่ให้เรียบร้อย ปั๊มเนี่ยจัดการใหม่นะครับของเหลวถ่ายให้ใหม่หมดครับแล้วก็ยางใหม่4 เส้นดูแลระบบข้างในเครื่องเกียร์ท้ายใหม่หมดกิ๊บครับเกียร์กลาง8x2 ทุกคนมาดูได้เลยครับคันนี้ 6600 T3 คันนี้ตามสเปคครับมากับปั๊มแบน มากับปั๊มแบนครับ นี่ครับ T3 D5NN ครับ ทางผมนะครับติดตั้งเกจความร้อนแยกมาให้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยแต่ปกติแล้วเนี่ยเครื่องเนี่ยก็มีปัญหาแน่นอนดูนะครับวางเครื่องหลังจากที่เครื่องดำเนินการมาเนี่ยไม่มีควันไม่มีความร้อนขึ้นนะครับ ยางใหม่4 เส้นนะครับเพิ่งเบิกมาใส่ยางใหม่เนี่ยก็หลายหมื่นแล้วครับ เกียร์ความร้อนทุกอย่างจัดการให้ใหม่หมดนะครับเกียร์กลางครับใช้งานง่าย8x2 คันนี้นะครับทุกคน 100% ใหม่จริงๆเพราะผมดำเนินการเดินระบบไฟใหม่ให้หมดกริปนะครับอันเก่าเนี่ยผมโละออกหมดเดินสายไฟใหม่หมดครบทั้งคันครับ กิ๊บกิ๊บนี้เลยครับ ท่อยางเปลี่ยนใหม่หมดความร้อนไม่มีปัญหาครับ ปั๊มกรองทุกอย่างเปลี่ยนให้ใหม่หมดครับ เดี๋ยวมาลองกันดูเลยครับว่าวันนี้ 6,600 บิวใหม่ T3 จากชัยสิริแทรกเตอร์มันจะเป็นยังไงมาดู โอ้โหใหม่ๆเอี่ยมๆไอ้ใหม่ๆเอี่ยมๆ ผมบอกเลยนะว่าคุ้มมาก รับประกันอีก ไม่เสียค่าสักอย่างหนึ่ง มาดูได้เลยครับมาดูได้เลย โอ้แรงๆเลยแรงๆเลย แรงๆเลยแรงๆเลย ยางใหม่สี่เส้นนะครับทุกคน ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ดันหน้าผ่านหลังจัดการให้ใหม่หมด ก็นะครับคันนี้ 6,600 นะครับ T3 เกียร์กลาง 8x2 ตัวเต็มตรงรุ่น เครื่องเกียร์ท้ายนะครับ อุปกรณ์ดันหน้าผานหลังครบครับใหม่ๆ คันนี้นะครับเล่มพร้อมโอน อดีตเก่านอกครับผมเอามาจากการบิ้วใหม่ 100% จากชัยสิริแทรกเตอร์คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 399,990 บาท พร้อมกับการรับประกันจากชัยสิริแทรกเตอร์ฟรีค่าแรงฟรีค่าอะไหล่ฟรีค่าขนส่ง 300 กิโลเมตรแรกผมส่งให้ฟรีครับ ท่านใดสนใจนะครับมาลองดูได้เลยลองขับได้เลยไม่ซื้อไม่ว่ากันบริการจากชัยสิริแทรกเตอร์ครับถ้าใดสนใจติดต่อมาได้ที่ 082-359-1544 ครับผมดูแลเองยังไง วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ